มาเด้อจ้า มากินข้าวนำยายเด้อจ้า หนาวหลายก็จักว่าสิทำโตคือบ่หนาว แต่เย็นเย็นพี่น้อง ลมก็ลม จ้อยๆ อยู่ ลมมาฮือฮือเป็นบาด ช่วงนี้ยิ่งแล้ว กินข้าวเช้าจ้า หลังจากทำความสะอาด เก็บถ้วยเก็บชามมาล้าง ล้างหม้อล้างไหไว้ถ้าเตรียมงานขึ้นบ้านใหม่ แต่ว่าก็ยังหลายมื้ออยู่ดอกว่า พอได้มีเวลาอยู่ เริ่มทยอยเฮ็ดของ บัดนี้เมื่อยแล้วก็สิมากินข้าวพี่น้อง ต้มพะโล้ แจ่ว ขี้คร้านไปเก็บฮอดผัก มันหนาวมันเย็นหลาย ก็บ่อยู่ไกลดอก แต่ว่าขี้คร้าน มีหยังก็กินไปก็แล้ว คำเข้าตุ้ยออกเลย หม่ำใส่ปลา เขาเจ้าว่า ยายก็บ่รู้กัน เจ้าก็ว่าเอิ้นแต่ว่า เจ้าว่ามาหม่ำใส่ปลา หม่ำปลา <laughs> ยายซื้อมา ไข่ปลาถุงหนึ่ง หม่ำถุงหนึ่ง มันกำลังเปรี้ยวพอดีเลย อ๋อเอา ภาษาอีสานว่าอ๋อเอา ภาษากลางก็ว่าอุ่นเอา <laughs> แซ่บเด้ ถืกแนวมักแหละพี่ยาย กินสองคาบล่ะ ลูกเต้าเขาก็บ่มักนำดอก ยายมักอยู่คนเดียวมัก <laughs> บางครั้งยายก็อยากแบบนี้ หมูไก่หยังก็เบื่อ แต่ก็บ่หม่อมคือเก่าล่ะวะ ใส่หมูใส่ไข่ใส่ไก่คือเก่า ต้มพะโล้ <laughs> พะโล้พะล่า มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำยายโจมเด้อจ้า หยิบก่อนพริก พริกเป็นหน่วย พริกหมอก พริกน้ำสวน แซ่บ แซ่บอยู่ ข้าวก็อ่อนๆ มื้อนี้ยายนึ่งข้าวคำพม่า เม็ดใหญ่ๆ อ้วนๆ อวบๆ อ่อนดี แต่ความหอมสู้ข้าวหอมวิสุทธิ์บ่ได้ ยายสลับกินเอา เพราะว่าใส่ข้าวสองอย่าง ก็อ่อนดีทุกอันอยู่ แต่นี่ความหอมบ่สู้หอมวิสุทธิ์ แต่ความอ่อนนี่สู้กันได้ ปิดไว้ก็มันเย็น เป็นเม็ดดีเด้พี่น้องเอ้ย ข้าวอ่อนดีมันก็เฮ็ดให้กินข้าวแซ่บ ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ยายกินข้าวเช้ากันแล้วจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า